กราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องของมาเนต้าและวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ ป๊าป๊ารับ quest ข้างบนสุดเลย ที่มีน้ำไหลอ่ะป๊าป๊า
เราต้องขับเรือขึ้นไปอ่ะ
ไม่ไม่ไม่บินขึ้นไปก็ได้
บ้าไม่มีท่าบิน
มันมีสะพานอยู่อ่ะมันต้องปีนอ่ะ
ไม่ในการ์ตูนมันขึ้นมาได้เลยปู้เนี่ย
ไม่มันต้องปีนตรงนั้นอ่ะปีนตรงก้อนหินสีดำนั่นอ่ะมันจะมีทางให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ป๊าป๊าระวังขึ้นมาแล้วตกใจนะ
เนี่ยเหรอ
ทำไมรู้ปะ
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนจังเอตัวเอง
ตัวเอตัวเองอะ ตัวเอตัวเอง
ทุกคนมันจะหลอกกับปะได้ตัวเอง อ่าอ่าสมมติว่าไม่แก่ไหมนะ ดีดี
ไหน
เรา quest ตัวสอง เราผมเลเวล ขาดอีก อีกสามเลเวลนะครับ ก็จะไปก่อนถัดไปแล้ว
ไปก่อน เออ
ติดคอติดคอ สเลดติดคอ
อืม นักเพลงข้างบนสุดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหต้องลงมาตรงเนี้ยนะ
ที่มีน้ำอ่ะ ที่มีน้ำไหลอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวผม ผมรู้สึกว่า skill เนี้ย skill เนี้ย skill ที่ผมสีฟ้าใช่ไหมผมว่าดีสุดแล้วมัน stun ศัตรูเลยทุกคน skill ที่ที่สี่ทุกคน มัน stun ศัตรู ทำให้มันไปข้างหน้าไม่ได้
โอ้ยโอ้ยตกกัน
เออเออเออเราไปโบกบอยข้างหน้าทำไมเนี่ย
ไม่รู้อ้าวตกน้ำอีกอ้าว ตัวจังเลย ไม่รู้ว่ามีรู
ปากกำดะ เสบดาวอีรี นำความรัวๆไปเข้าไปโน่ สามบวกสามก็ได้หกสามตัวก็หกแล้ว เอาไปสามตัวหนูก็หกละ แล้วก็ไปอีกสองตัว แล้วก็อัพ จะอัพรัวๆอัพรัวๆสองครั้ง
ไหนอะที่เราไปนะตั้น
ไม่ใช่ตรงนี้ อาบ้าโดนมดเกิดแล้วอาบ้าโดนตีตายหรอก
มันขึ้นไปอีกเหรอ
เออขึ้นไปอีก
โอ้โหรับ quest โหด
ที่มีน้ำไหลอ่ะ นั่นแหละก็ใหญ่ๆอ่ะ ตันสุดแล้ว ผมเลยสองตัวแล้วผมก็จะเวล ไม่รู้อ่ะจะแม่น่าจะ ประมาณแปดเก้านะแปดเก้าหรือเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบก็ไม่รู้นะต้องดูเอาเองนะครับ นั่นแหละเรา quest อะเขาบอก quest อะ
อืม
ตอนนั้น อาบ้าบ้า
อืม
ลองมองมาข้างบนหัวอาบ้าดิ ข้างบนหัวข้างหน้าบ้า อาบ้า
อืม
อาบ้าตัวแรกก่อนไม่ไหว มันร้อยห้าสิบเอ็ด
ครูสี่แสน
ได้เงินเหรอนะ
อืม
ได้เงินสี่แสน
ไม่ใช่มีดสี่แสนโอ้ล้านหนึ่งอันนี้
สองอันที่สองนะ
<laughs>
อาป้าอาป้าลองหันมา
น่าซื้ออยู่นะ
หันมา
อืม
มาตรงมาตรงบนนั้นดิ
ไหน
เจ๊
แต่เอ๊ะเธอ
วันนี้อาฟู เราจะเราคุยง่ายๆนะ ไอ้ว่าเป็นล้านค้าฟอสเดิน ฟอสเดินไปเลยพี่
ทำรับเควสแล้วไปตรงไหนอะเนี่ยมอนเตอร์
ไอ้น้อง เดี๋ยวพาไป
มอนสเตอร์อยู่ไหน
รอแป๊บ เฮ้ กระโดดลงมาเลยนะ
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
กระโดดลงมาเลยนะ
คอนดัสมามา
ตัวนี้ ระวังระวัง ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ไหน
เอ้ยเอา
โอ้ ไปเร็วไปเร็ว
ไปลากมอนเตอร์มาทำไมหนูหนูหนูเตี้ยอ่ะบ้าลงไปก่อน อ่ะบ้าอยู่อยู่ที่เกิดอยู่ชั้นเล็กๆอ่ะ
อืม
นั่นแหละไอ้ไอ้นี่เป็นปราสาทอ่ะ
อืม
โอเคไหม
กิน โอ้มันฟันปากแล้ว
โอ้ที่หนู
โอ้ยแย่งไปแล้วดิ
ไอ้ละป้าอ่ะป้าฝั่งนี้เอ้ยอ่ะป้าโกงอ่ะ
มาฝั่งนู้นปะเนี่ย
อ่ะป้าฝั่งไอ้หนูไปแล้วตัวหนึ่ง
เออไม่เป็นไรหรอก
ไปฟังที่อื่นเลย
จัดการ
ไปแย่งป้ามาเลย มาร้องเลยเนาะ ปุ้ม เอาทุกคนดูนะ อาโฟราอิรามาตุ้ม เอาไปตัดที่นั่นอีก <coughs> เราไปเข้าไปกี่ตัวแล้ว
อืม
เข้าไปกี่ตัวแล้ว ฮะไปเข้าไปกี่ตัวแล้ว ไปเข้าไปกี่ตัวแล้ว
มาป้าสี่
สี่โอ้โหไปขี้โกงยังเลย ฆ่าก่อนเลย โอ้ยขี้โกงเลยไปเข้าไปห้าตัวแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปขี้โกงอ่ะไปทำมันเป็นเสร็จอ่ะ ทุกคนนะครับมีบาปยกมือขึ้นมา ท่านมายกมือ อะไรกู ไปสวนสัตว์ โน่มอม มอม มอมมอมมา อาบ้า ไอ้มอนเตอร์มันจะกินอย่างนี้มั้ง ไม่งั้นมันนอนไปตุ้มตาย ไปแสบอีกแรง แสบอีกแรง
อืมครบแล้ว
มาอีกแล้วแสบอีกแรง อาบ้าอัพจะเหมือนปีศาจเหรอ
อืม
ฮะ
ก็อัพของ
สามร้อยหนูก็สามร้อยแหละ
ได้
เออเท่าเท่ากันแล้วแหละ
เรารับไปก่อนก่อนเข้าไป
หนูไปก่อนถัดไปแล้ว
เหรอ
เออ อีกอีกทีนึงอ่ะไปก่อนถัดไปแล้ว ทุกคน สมองแบบสองร้อย ไอ คิว อาจูมาบีเอ เอาไปรู้บ้านถึงไหนแล้ว
ก่อนต่อไปก่อนอะไร
ถึงที่เควสแล้ว เฮ้ยเบคอน
เกาะอะไรอะลูก
ป้าหนูเจอเมลอนเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้เจอเมลอนเมลอนเลยด้วย คนเดินไปแล้ว แค่เขาบอกคนชอบหมาเป็นไงล่ะไม่เลยกู ใจเย็นก่อนนายน้อง โอ้ย ทุกคนเห็นตัวนี้ไหม มันต้องโดนลงโทษ อาป๋าป๋าพอดีอ่ะอาป๋า มันเต้นทั้งหมดตาย
ไหนบอกไปก่อนต่อไป
เอาเอาไว้หยุดไปกันเลยก่อน
ฮะ
ฮะ
โอ้โอ้
นั่นไปถึงนั่นเลยเอาตัวหนูอะ
เอาแบ่งกันตัวนี้ไป
เออ ตัวบ้านนี่หว่า มองไม่เห็น เด้งเก็บเข้าไม่นอก เกลียน
เฮ้ยไปแล้วมา
หยอกหยอกหยอกอ่ะขอโทษอ่ะป้าตัวนี้เกิดแล้วให้ฟาร์มตัวหนึ่ง เสร็จแล้ว
แล้วโอ้ แย่งฟ้าทำไมคะ
อะไร อะไร
ไม่เก็บกระบี่ฟ้า
ตัวฉันเอง โอ้โยโย โยใจน้องใจเย็นน้อง อาบาโรบ้านเลยเท่าไหร่อะ ไปกดต่อไป ละตู้ แต่บ้าไปก่อนถัดไปแล้วนะ
อืม
ตามมาดู อาป้ารู้ป่ะอาป้าของอาป้าอีกนาน
อืม
ของของอาป้าต้องเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบ อาป้า
อืม
ถ้า quest ไปแล้วที่สองมันได้เจ็ดร้อยกว่านะ
อืม
ได้กล่าวว่าคุณจะแหมคุณจะแหมคุณจะแหมไปหลับถอยถอย ทุกคนดู
ก็ต่อไปเกาะอะไรล่ะ
เกาะ น้ำแข็ง
เกาะน้ำแข็งเหรอ
เอ้ยไม่ไม่ เกาะไอ้เกาะต่อไปเป็นเกาะนักโทษเกาะคุก เร็วเริ่มต้นร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบ คุกคุกเรือนจำอ่ะเดี๋ยวมันก็พาเข็มทิศมาเอง แต่ว่าเดี๋ยวมันก็เจอตัวเอง
ไหน
ดู นะ เลยนทางครับ มันก็จะหีบอีกอันหนึ่งด้วย แล้วในนี้มีอะไรไปดู ในนี้มีอะไรไปดูนะคุณคน มีบอสตัวหนึ่งบอสตัวหนึ่งบอสตัวหนึ่ง ฮะ แล้วฟามิโก้หายตัว ดู ทุกคนน้องฟามิโก้หายตัว <coughs> มีแต่บอสสองตัวนี้เอ้ย
หายตัว
เมื่อกี้บอสเกือบหายตัวแล้วหนูหนูเกือบกำแล้วดีนะบอสอ่ะ
อือฮึ
กับบารู้ป่ะเมื่อกี้บอสอ่ะเกือบตาย กี้หนูเกือบตายเลยบอสต้องสองร้อยบอส บอสอ่ะ อาบ้า บอส อันเนี้ยบอสตัวเนี้ย ที่หนูฆ่าอยู่อ่ะมันเร็วแล้วก็สิ ลืมเลยเลย โอ้ย ลืมไปเลยว่ามันต้องต่ำเยอะๆมันต้องเร็วตรงนี้ ผมลืมเปิดอากิอ่ะ <coughs> โอ้ยยับ เป็ดไอ เรมัน เยอรมัน คนผลซื้อมาจากเยอรมันได้เลยเนี่ยไม่แรง
เยอรมัน
โดนฝั่งนู้นเนี่ยผมหาย ผมตายนะ โดนฝั่งนู้นอ่ะ ได้ของจริงอ่ะทุกคนดูเลย ดูแล้วอาป้า เงินนี้ได้เจ็ดเจ็ดพันเลย เฮ้ยเอ้ยบักบักโอ้ บัจจะ ทุกคนอย่าลืมนะ ใครเราความโกด้วย ทุกคนผมต้อง save ไว้ผมลืมไป ผมยังไม่ได้ save เลยทุกคน ผม save ก่อน เดี๋ยวผมจะ save แล้วก็ไปฟาร์มเวลต่อเลยนะครับ ตอนนี้ เราก็ ใกล้ถึงเวลร้อยเก้าสิบ สองนะครับ
มันแค่สองแล้วเหรอ
ใช่จะร้อยเก้าสิบสองละค่าคืนนี้ ถ้าคืนนี้เสร็จก็ร้อยเก้าสิบสามแล้ว เพราะเพราะ ค่าพลังมันห้าแสนอะ ค่าค่าเรียกว่าเรียกว่าอะไรนะ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ มันห้าแสนห้า เยอะปะ
อืม
เยอะพอสมควรนะทุกคนผมก็ว่าอย่างนั้น นี่อยู่ผมเป็นแบบนี้ ผมชอบมุมเนี้ย ดูแล้วมันเพลินๆ ไม่ต้องรู้เลย นี่ ที่ผมเป็นแบบนี้ทุกคน บูม ให้สกูให้ ดู skill กว้างๆมันเป็นแบบนี้ skill นี้ก็กว้างนะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย เนี่ย ตุ้ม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 หลุดมาจากไหนก็ไม่รู้นะทุกคน